ชื่อไกรวินนะครับ ก็มาเรียน Master Degree นะครับที่ University of Essex นะครับ เรียนเป็น Economic นะครับ แต่ว่าเป็น Economic with Public Policy นะครับ ก็คือจะไม่เพรียวทางเศรษฐศาสตร์เท่าไหร่นัก ก็จะเป็นเรียนทางฟากของ Public Policy ด้วย เพราะทำงานเกี่ยวกับภาครัฐอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะเหมือนว่าครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นพวก ไมโครแล้วก็ macro ตามที่เด็กเศรษฐศาสตร์ต้องเรียนอยู่แล้ว ตัวของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเน้นทางไมโครมากกว่า คือ macro เขาจะจัดเป็นตัว optional ไป ก็แล้วแต่ใครจะเลือกเรียนตัวของไมโครเนี่ยบังคับแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็จะเชื่อมโยงกับวิชาอื่นๆ อย่างเช่นตัวของเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ public policy อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นทฤษฎีทางด้าน macro เกือบทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ค่อยได้แตะตัว macro เท่าไหร่วิชาอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นตัว public policy เลย เป็นเรื่องของแนวคิดพื้นฐานก่อนที่จะมาเป็น public policy ว่าในระดับของผู้ที่จะดีไซน์ public policy แล้วเนี่ยต้องมีพื้นฐานแนวคิดยังไง อย่างเช่นในเรื่องของเราจะต้องดูภาพรวมของประเทศหรือสังคมไหมว่าเนี่ยสังคมเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนั่นก็เป็นแนวคิดหนึ่ง หรือว่าจะมองในเรื่องของ ความเท่าเทียมกันของสังคมควรจะต้องให้ความสำคัญกับตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่เพิ่งเรียนตัวแรกไปนะครับ เพราะว่าwith Public Policy เนี่ยมันจะเป็นการเรียนของ2คณะ ก็คือเศรษฐศาสตร์ก็เรียนฟากของคณะเศรษฐศาสตร์เลย ในส่วนของ Public Policy ก็จะไปเรียนในส่วนของคณะ Government นะครับ มันจะเรียน2คณะอยู่ด้วยกันในคอร์สเดียวกันนะฮะมาเชื่อมโยงกันว่าจะเอาทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยครับจะไปเกี่ยวข้องกับการออกแบบpolicy ยังไงเขาจะเน้นในเรื่องของตัว policy maker ควรจะใช้มีแนวคิดไหนเป็นเบสแต่ก็มันก็จริงๆก็จะเป็นแนวทฤษฎีก่อนนะครับในแนวคิดซึ่งจริงๆในโลกแห่งความเป็นจริงมันจะต้องมีปัจจัยอื่นเยอะแยะไปหมด ก็คงเป็นตัวที่คิดว่าแตกต่างหน่อยก็คือตัวของ foundation เนาะคืออาจจะเป็นแนวพื้นฐานของก่อนที่จะมาออกแบบเรื่อง public policy เนาะเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งที่เรียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกมันจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยจริงๆก็จะเรียกว่าที่ไหนก็สอนนะผมมองว่าอย่างนั้นก็คือที่ไหนก็สอนแหละไอ้พวก macro micro เนี่ยแล้วก็มีตัวของeconometric อย่างเงี้ยที่ไหนก็แทบจะต้องแตะหมดแต่ว่าทีนี้พอมันมา with public policy เนี่ยพอมันมีตัวท่อนนี้มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เรียนรู้ภาคของเชิงแนวคิดทางปรัชญาทางการเมือง ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวผมเนาะเพราะว่าตอนตรีอาจจะมีความเป็น economic คือเรียนมาบ้างแหละ แต่ทีนี้พอมาเจอพอ with public policy ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการประยุกต์ แล้วก็เราก็ไม่ได้เรียนเชิงแนวคิดทางการเมืองมาก่อนว่าการที่จะบริหารนโยบายสาธารณะมันมีตรรกะแนวคิดหลายอย่างที่ให้เรียนรู้ว่าความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญแบบไหน อย่างเช่นในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการพัฒนาระบบสุขภาพแบบนี้นะฮะว่าควรจะต้องเป็นยังไงอย่างอาจารย์ตั้งคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันควรที่จะให้ภาครัฐเนี่ยดูแลหรือว่าจริงๆแล้วให้คนเรียนนั่นแหละเป็นคนจ่ายเงินหรือควรที่จะมา mix กันอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถกเถียงหรือว่า discuss กันในห้องนะครับแล้วก็ความรู้มันจะไม่ใช่แค่อยู่ในทฤษฎีแล้วมันจะเป็นคนนั้นคนนี้พูดมันแล้วก็กลายเป็นว่า Public Policy บางทีมันไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยน่าจะเป็นแบบอะไรที่ไฮไลท์นะผมว่าที่บางทีอาจารย์ก็ไม่ได้สรุปมาว่าอะไรคือสิ่งที่ the best ที่สุดอะไรแล้วก็การทำรายงานการทำอะไรเงี้ยมันก็หลากหลายในห้องมีอยู่30คนก็30ความคิดอะไรเงี้ยเนาะส่วนเพื่อนๆความเป็นอินเตอร์ของเด็กพอเรียนในระดับของ master เนาะมันก็จะเป็นเด็ก international ซะส่วนใหญ่นะครับ UK ตรงนี้เขาจะไปกระจุกในส่วนของตรีเสียมากกว่า เพื่อนๆใน flatmate ก็ค่อนข้างมีความหลากหลาย ก็จะเป็นเอเชียเยอะอยู่แล้ว อันนี้เป็นนักศึกษาส่วนใหญ่นะครับ อาจารย์ที่ผมเจอก็จะเป็นอเมริกันด้วยจะเป็นUK นะครับแล้วก็จะมี Swedish อะไรอย่างเงี้ยโดยตัวผมยังไม่ได้เจออาจารย์ฟากเอเชียเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจารย์ค่อนข้างดีก็คือหมายถึงว่าเด็กๆก็จะไปถามไปอะไรหลังจากคลาสก็ให้ความรู้ต่อเนื่องจากบทเรียนมาดีนะครับอาจารย์นี่ค่อนข้างถือว่าดีนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร